สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกับรายการทัวร์ทางไทยครับ วันนี้เราพบกันวันอังคารที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สวัสดีครับคุณวิชาญครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์เฉลิมชัยครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดสตูลท่านผู้ฟังครับขับรถมาสตูลเมื่อสักครู่เนี่ย มีด่านตำรวจตลอดเส้นทางเลยนะครับแต่ตำรวจใจดีนะครับ เป็นด่านปีใหม่นะครับก็ตั้งด่านผมเจอมาสี่ห้าด่านเลยเข้าจังหวัดสตูลเนี่ยแต่ถือว่าเป็นด่าน ความปลอดภัยนะครับเป็นด่านช่วยรณรงค์เรื่องของความปลอดภัยวันนี้ผมอยู่สตูลอาจารย์เฉลิมชัยอยู่กรุงเทพแต่เราจะไปคุย เรื่องราวที่บันนังสตาจังหวัดยะลาครับวันนี้เนี่ยเราจะไปคุยเรื่องกล้วยหิน กล้วยหินที่ บันนังสตาเนี่ยนะครับเป็นกล้วยหินที่ ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทย มีที่เดียวในประเทศไทย ได้รับ จี ไอ เป็นกล้วย ที่ขึ้นทะเบียน จี ไอ นะครับก็คือกล้วยหิน ที่บันนังสตานะครับแล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปกล้วยหิน นังตานะครับ กลุ่มวิสาหกิจ วิสาหกิจชุมชนที่แปรรูปกล้วยหินเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะ พัฒนาการนะครับจากกลุ่มชาวบ้านท่านผู้ฟังครับแต่สามารถจะพัฒนาการ แปรรูปกล้วยหินส่งขายไปได้ทั่วประเทศนะครับวันนี้ ส่งขายเข้าร้านสะดวกซื้อ แพ็กเกจจิ้งอะไรสวยงามนะครับสวยงามสีสันสวยงาม มีมาตรฐานอย. มีมาตรฐาน จี เอ็ม พี มี จี ไอ นะครับวันนี้ท่านผู้ฟังที่ฟังรายการอยู่ถ้าใครอยากจะสั่งกล้วยหินเดี๋ยวเตรียมปากกาไว้จดเบอร์เลยอยากจะสั่งกล้วยหินแปรรูปอยากจะสั่งกล้วยหินสดๆนะครับท่านเอาไปต้มแล้วกินอร่อยเนี่ยเตรียมปากกาไว้ได้เลยนะครับไปคุยกับ แกนนำวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกล้วยหินนังตาที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <coughs>
ครับ
เออ
แนะนำแนะนำแนะนำตัวเองหน่อยครับชื่ออะไรแล้วก็ แปรรูปกล้วยหินเนี่ยมานานแล้วหรือยังอะไรที่จุดประกายให้แปรรูปกล้วยหินเล่าให้ฟังยาวๆเลยได้เลยครับเชิญครับ
ค่ะค่ะ อ่าดิฉันฮารอมโตะแต่ค่ะ เป็น ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพัฒนาแปรรูปกล้วยหินบันนังสตาค่ะ
ครับ
ค่ะ เราผลิตจากกล้วยหินบันนังสตาในแหล่งกำเนิดสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วยกรรมวิธีมาตรฐานสะอาดสุขลักษณะค่ะ เราจะมีห้ารสนะคะ เป็น เป็นกล้วยหินกรอบแก้วกรอบเค็ม แล้วก็ชาเขียวช็อกโกแลตปาปริก้าค่ะ
ครับ นั่นคือแปรรูปกล้วยหินนะครับท่านผู้ฟังที่พูดมาเมื่อสักครู่ที่บอกว่ามีห้ารสเนี่ยก็คือกล้วยหินนำไปฉาบนะครับเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ากล้วยหินบันนังสตาเนี่ยทำไม จึงได้ จี ไอ ทำไมจึงบอกว่าเป็นกล้วยหินที่อร่อยที่สุดที่บันนังสตา มีองค์ประกอบอะไรที่ทำให้กล้วยหินที่นี่โดดเด่นเป็นอัตลักษณ์ครับ
เอ่อนี่ <coughs> อันดับแรกเลยก็คือ เป็น อ่าพื้นที่เฉพาะค่ะ คือมันเป็น ภูมิศาสตร์ที่จะไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ
ครับ
อ่าเป็นแหล่งกำเนิดที่ว่า
บันนัง
มันขึ้นตามท้อง เขาเรียกอะไรนะ เป็นริมลำธารที่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ
ครับ
เป็น
อ่าอยู่อยู่ริมภูเขาอยู่ริม
ริมภูเขาอะค่ะเป็นดินชุ่มชื้น
ลำธาร
ใช่ค่ะ
ครับ ท่านผู้ฟังครับ
เป็นอ่า
บันบันนังสตาเนี่ย อากาศ มีลักษณะเฉพาะ ความหนาวความเย็นบันนังสตาเนี่ยเหมือนกับภาคเหนือเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยกล้วยหินที่บันนังสตาเนี่ยจึงเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับที่ได้รับสัญลักษณ์ จี ไอ เนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ย กล้วยหิน บันนังสตาที่แปรรูปเป็นแบรนด์นางตาเนี่ยนะครับเป็นกล้วยฉาบเนี่ยวันนี้เติบโตอย่างไรบ้างครับสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านอย่างไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะอ่ากลุ่มวิสาหกิจของเราก็ เราผลิตตลอดนะคะ แล้วก็ได้ได้ช่วยเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยที่ อ่ากลุ่มแม่บ้านในในท้องถิ่นนะคะมาทำงานที่ ที่กลุ่มเป็นเป็นสมาชิกของกลุ่มเนี่ย มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการผลิตกล้วยหินเนี่ยค่ะ เราก็วางขายตามห้างแล้วก็ร้านของฝากทั่วไปอะค่ะ
ครับ กล้วยหินเนี่ยนะครับ นอกจากเราแปรรูปเป็นกล้วยฉาบแล้วเนี่ย นำไปเชื่อมนำไปทำกล้วยทับนำไปทำเป็นกล้วยต้ม ทำอะไรที่อร่อยบ้างครับเมนูไหนที่อร่อยบ้างเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังหน่อยเผื่อที่คนกรุงเทพ ที่ฟังสถานีวิทยุจุฬาอยู่ในขณะนี้เนี่ยอยากจะชิมกล้วยหิน นางตาจะได้สั่งกล้วยหินที่ตัดใหม่ๆเขียวๆมาเลยส่งเข้ากรุงเทพมาบ่มในกรุงเทพแล้วนำไปแปรรูปกินเนี่ย กล้วยหินแปรรูปทำอะไรได้บ้างแล้วอร่อยครับ
อ่ากล้วยหินก็เอาไปเชื่อมได้อะค่ะ เชื่อมนี่จะอร่อยเนื้อจะเหนียวหนึบอะค่ะ แล้วก็ไปต้มค่ะ ต้มแล้วก็จิ้มมะพร้าวมะพร้าวขูดจะอร่อยมากๆเลยค่ะ มัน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 จะเหนียวหนึบจะจะกลมกล่อมไม่เหมือนไม่เหมือนกล้วยอื่นนะคะเป็นลักษณะของกล้วยหินโดยเฉพาะเลยอะค่ะ
ครับผม ครับผมนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นกล้วยหินสดๆก็มาทำเป็นผงแป้งกล้วยหินได้เลยอะค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะก็
อ่า
จะจะดีมากเลยถ้ากินแป้งกล้วยหินนะคะเป็นผงแป้งกล้วยหินที่เราทำจากกล้วยสดๆนะคะ
อ๋อผม อ่าตอนนี้แสดงว่าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเนี่ยมีหนึ่งกล้วยฉาบกล้วยฉาบเนี่ยเป็นตัวเด่นเป็นสินค้าเด่นขายได้ทั่วประเทศแล้วแล้วก็มีผงแป้งที่ทำจากกล้วยหินนะครับเนี่ยผงแป้งกล้วยนะครับผงแป้งกล้วยท่านผู้ฟังครับใครที่อยากจะทดลองกินผงแป้งกล้วยหรือว่าผงแป้งกล้วยผงแป้งที่ทำจากกล้วยเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้างเนี่ยท่านลองเข้าไปหาใน Google อ่านผงผงแป้งกล้วยหินเนี่ยมีลักษณะพิเศษด้วยอาจารย์เฉลิมชัยอยู่ในสายกับเราด้วยตอนนี้อาจารย์อยากจะคุยอะไรกับกะเมาะบ้างตอนนี้กะเมาะอยู่นางตาเชิญครับอาจารย์เฉลิมชัยครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับกามอครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะครับเอ่อแพคเกจจิ้งสวยเลยล่ะนะฮะกามอคือที่ผมดูอันนี้ก็ดูในในเอ่อเพจของวิสาหกิจชุมชนพัฒนาแปรรูปกล้วยหินนังตาเนี่ยนะครับ เอ่อมีเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยเดี๋ยวคุณวิชาจะบอกอีกทีแต่ว่าตอนนี้ เรียนถามงี้ครับแพ็กเกจสวยงามมากเห็นบอกว่าสามถุงหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะฮะ รบกวนถามนิดนึงครับ แพ็กเกจหรือว่าถุงที่บรรจุเนี่ยใครออกแบบให้ครับเอ่อถือว่าถือว่าสวยแล้วก็ดูดีเลยล่ะครับ
อันนี้เราจ้างเขาออกแบบอะค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ทางโอเคนึกว่านึกว่ามีเอ่อทางมหาวิทยาลัยหรือว่าหน่วยงานอ๋อนี่จ้างออกแบบทีนี้ตัว
วันนี้ออกแบบเอง
ตัวของตัวของเอ่อรสต่างๆเนี่ยครับเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีรสปาปริก้าด้วยนะครับรสต่างๆที่เอ่อผสมลงไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อรสที่เลือกเนี่ยเอ่อทางเอ่อเขาเรียกอะไรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเป็นผู้เลือกหรือว่าผู้ผู้กินนะครับผู้ซื้อเนี่ยบอกให้เราทำรสนู้นนี่นั้นอะไรมากกว่ากันครับคือเราเราคิดรสขึ้นมาเองหรือว่ามีผู้บริโภคเนี่ยบอกให้เราทำรสต่างๆครับ
เออเราเราคิดเองอะค่ะ
อืมครับผม
แล้วก็ลองผิดลองถูกแล้วก็คิดเองพอลงลองตลาดก็ตลาดตอบรับได้ดีแล้วก็เลยทำมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อืมครับผมทีนี้ตัวของตัวของเอ่อผมผมเนี่ยเคยไปดูนะฮะผมเคยไปที่เนี่ยเอ่อที่วิสาหกิจชุมชนที่นางตาเนี่ยแต่หลายปีแล้วฮะเอ่อประมาณสักผมคิดว่าสักสี่หรือห้าปีก่อนโควิดนะครับเออมีชาวบ้านเนี่ยมารวมตัวกันเยอะเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเอ่อได้คุยกับเอ่อทั้งทั้ง ทั้งมะทั้งกะเนี่ยนะครับหลายหลายคนทั้งนี้ด้วยนะครับมีหลายหลายคนนะครับมีหลายรุ่นหลายวัยมาทำงานด้วยกันทุกคนก็บอกว่าโอเคเอ่อมี เขาเรียกว่าสุภาพสตรีเนี่ยก็มารวมตัวกันทำงานที่นี่เอ่อแล้วผมก็ถามว่าตอนที่ไปหากล้วยเนี่ยใครเป็นคนไปหากล้วยมาให้เอ่อก็ได้คำตอบบอกว่าจริงๆก็มี พ่อบ้านเนี่ยนะครับ ออกไปเป็นแรงงานหากล้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันทำงานในครอบครัวอย่างดีเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ <chuckles>
ช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับผมว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องน่า
ช่วยช่วยเสริมรายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะจากการกรีดยางตอนเช้าค่ะหลังจากกรีดยาง
อืมคือปกติก็ทำอาชีพกรีดยางทำสวนยางด้วยอันนี้ก็เป็นอาชีพเสริมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อืมครับผมครับครับ
ครับ ท่านผู้ฟังครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะชิมกล้วยฉาบ นางตาหรือว่าอยากได้กล้วยสดๆนะครับใช้เบอร์ไลน์ผมเบอร์เดิมท่านผู้ฟังครับศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ท่านทักมาได้เลยนะครับท่านสนเดี๋ยวผมจะส่งรูปไปให้ดูจะส่งภาพไปให้ดูท่านอยากได้กล้วยหินนะครับท่านอยากได้กล้วยหินสดก็ส่งให้นะครับเดี๋ยวส่งกล้วยหินสดได้เลยจากนางตาเนี่ยนะครับกล้วยหินสดเนี่ยแพงนะครับผมว่าปัจจุบันหวีหนึ่งเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบห้าบาทก็ตอนนี้กล้วยหินสดในพื้นที่เนี่ยเขาขายกันหวีเท่าไหร่ขนาดยังไงราคาเป็นอย่างไรครับตอนนี้กล้วยหินสดๆครับ
ค่ะกล้วยหินสดที่รับซื้อที่หน้ากลุ่มก็จะสิบแปดบาทต่อกิโลค่ะอันนี้คือเขาจะชั่งเป็นเครือมาเลย ถ้าเทียบเป็นหวีก็จะประมาณสามสิบห้าขึ้นไปอะค่ะ
อืม อืม
อ๋อเป็นหวีเนี่ยสามสิบห้าขึ้นไปแต่ว่าเวลาซื้อเนี่ยเขาจะเหมาเครือท่านผู้ฟังรู้ไหมครับว่ากล้วยหินนางตาเนี่ยนก
ค่ะ ค่ะ
กรงหัวจุกเนี่ยคนที่เลี้ยงนกในภาคใต้เนี่ย ชอบให้กล้วยหิน นกได้กินกล้วยหินเพราะก็บอกว่านกถ้ากินกล้วยหินเนี่ย อารมณ์ดีร่าเริงนะครับร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร้องดีเสียงดีเพราะว่ากล้วยหินเนี่ย มีเขาเรียกว่าแร่ธาตุเนี่ยที่อยู่ในกล้วยหินเนี่ยมากกว่ากล้วยปกตินะครับ ก็เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้เราได้มาตรฐานอะไรบ้างรับรองเราได้อย.เราได้ จี เอ็ม พี เราได้มีมาตรฐานอะไรบ้างที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเราตอนนี้ครับ
อ่าก็ได้อย.แล้วก็ จี เอ พี แล้วก็อ่ามปชค่ะมาตรฐานชุมชน แล้วก็ฮาลาล
อืม
<coughs> แล้วก็ตราฮาลาลนะคะ
อืมอืม
ครับ มีครบนะครับท่านผู้ฟังมีอย.มีมผช.มี ที เอ พี นะครับจากกรมวิชาการเกษตรด้วยนะครับที่เข้าไปตรวจสวนกล้วย มีมาตรฐานอย.เนี่ยสำคัญเลยเรื่องของโรงเรือน เรื่องของสถานที่ผลิตแสดงว่าต้องสะอาดต้องปลอดภัย ได้รับมาตรฐาน อย.นะครับ ตั้งแต่ทำมาจนถึงวันนี้เนี่ยแล้วก็สร้างแบรนด์นังตาจนติดตลาดนะครับตอนนี้เนี่ยแพ็กเกจจิ้งอะไรสวยงามในฐานะชาวบ้านคนหนึ่งนะครับกะเมาะเนี่ยไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ฟังเป็นชาวบ้านแท้ๆแต่ว่ามีความพยายามทุ่มเทมามากกว่าสิบปีในการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนสร้างแบรนด์นังตาขึ้นมาจนติดตลาด แล้วก็เข้าไปขายในร้านสะดวกซื้อเข้าไปขายในห้างตอนนี้ภาคใต้เนี่ยขายทั่วไปหมดแล้วก็ อนาคตเนี่ยข้ามไปภาคเหนือไปภาคอีสานอย่างแน่นอนชาวบ้านตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยสร้างแบรนด์ขึ้นมาได้ทำการตลาดขึ้นมาได้เนี่ยเล่าให้ฟังถึงถึงความพยายามหน่อยครับพยายามมากี่ปีกว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยมีวันนี้ได้แล้วเนี่ยอยากจะทำอย่างไรต่อเล่าให้ฟังด้วยครับ
ค่ะก็ จริงๆแล้วเริ่มตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะคะก็ก็หลายปีมาแล้ว <laughs> ด้วยความตั้งใจที่แบบว่าอยากให้ทุกคนรู้จักกล้วยหินนะคะ ซึ่ง
นะครับสัญญาณหลุดไหมครับ
อืมสัญญาณหายไหมครับ
อ่า อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต่อใหม่ต่อใหม่นะครับ
เดี๋ยว สิ่งหนึ่งที่เมาะเอ่อบอกเมื่อกี้ที่กะเมาะบอกนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือตอนที่ผมไปตอนนั้นนะครับเอ่อตัวแพคเกจจิ้งยังไม่ดีแบบนี้นะครับก็ยังเป็นเอ่อห่อพลาสติกขาวๆใสๆธรรมดาแต่รสชาติดีฮะต้องบอกว่ารสชาติดีคือสมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ว่ามีอยู่แค่ไม่กี่รสนะเป็นรสเค็มกับรสหวานแล้วก็ที่เหลือก็เป็นกล้วยเหมือนกับเป็นกล้วยเหมือนเหมือนแท่งๆอ่ะเรียกไม่ถูกคือเป็นแท่งยาวๆเขาเรียกว่ากล้วยเบรกแตกครับคือกินแล้วมันเอ่อหยุดไม่ได้นะครับแล้วก็อีกแบบนึงคือทำเป็นฝานเป็นชิปฮะทำเป็นเป็นคล้ายๆกับ crispy chip ทั้งหลายเนี่ยนะครับกรอบๆอะไรประมาณเนี้ยก็เอ่อผมก็ถามว่า เอ่อโรยเกลือไหมพอดูมีรสเค็มนิดๆเอ่อแม่บ้านก็บอกว่าจริงๆแล้วโรยน้อยมากคือแทบจะไม่ได้โรยเลยเพราะรสชาติของมันเนี่ยก็มีความมันความเค็มของมันอยู่แล้วในตัวนะครับต้องบอกว่าเขาต้องเรียกว่าเป็นเป็นกล้วยเบรกแตกกินแล้วหยุดไม่ได้ <laughs> ครับ
ครับอันนี้ผมผมชื่นชมกะเมาะนะครับเป็นชาวบ้านแท้ๆนะครับแต่ว่าสามารถสร้างแบรนด์จนติดตลาดเนี่ยกะเมาะเข้ามาแล้วนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนี้เราทำมา นานจนก็เรียกว่าเป็นความทุ่มเทเป็นความพยายามเนี่ยเรา เราคาดหวังอนาคตอนาคตเราจะทำอย่างไรความภาคภูมิใจของเราเป็นอย่างไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับเชิญครับ
ค่ะก็ ทำตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะคะมาหลายปีมาแล้วด้วยความตั้งใจที่ว่า เราอยากให้ ทุกคนคนทั่วไปอะค่ะรู้จักกล้วยหิน ซึ่งกล้วยหินอะมันผูกพันกับเราตั้งแต่เรายังเด็กๆอยู่เลยค่ะ ก็เลยอยากให้ เราก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆจนแบรนด์นังตาของเราเป็นที่รู้จักแล้วก็ ภูมิใจอันดับหนึ่งอะค่ะ
ครับครับขอบคุณมากๆ
แต่ว่าเรายัง ยังยังมีความคิดที่ว่า เราจะต่อยอดจาก กล้วยหิน เป็นรูปแบบอีก อีกหลากหลายที่กำลังจะตามมาค่ะ
ครับผมก็ติดตามไปแล้วก็ให้กำลังใจให้กำลังใจกะเมาะนะครับเดี๋ยวจะช่วยขาย
ค่ะ
นังตาให้ด้วยนะครับในรายการที่สถานีวิทยุจุฬาแห่งนี้ขอบคุณครับเมาะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
คุณหมอ
ครับอาจารย์เฉลิมชัยครับเอาอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ฟังครับ เราจะขายวันนี้เราจะขายกล้วยหินนังตา นะครับกล้วยหินนังตา สามห่อร้อยเหมือนที่บอกนี่แหละนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะชิมกล้วยหิน ฉาบนะครับท่านทักมาที่ไลน์ผมได้เลยนะครับท่านทักมาที่ไลน์ผมได้เลยศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ท่านสามารถสั่งกล้วยหิน แบบสดๆได้นะครับเดี๋ยวผมให้ทาง วิสาหกิจของชาวบ้านเนี่ยส่งให้นะครับ ส่งให้แต่ว่า ราคาเนี่ย เอาตาม ท้องตลาดตามท้องถิ่นบวกกับค่าส่งนะครับถ้ากล้วยหินหวีละสามสิบห้าบาทเนี่ยค่าส่งเนี่ยผมว่าอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทเพราะนั้นเนี่ยนะครับ ท่าน สั่งกล้วยหินเนี่ยผมว่าค่าส่งน่าจะอยู่สักประมาณรวมค่าลังค่าอะไรแล้วเนี่ยน่าจะทั้งกล้วยหินทั้งอะไรนะหนึ่งร้อยลังละหนึ่งร้อยลังละหนึ่งร้อยส่งถึงท่านเลยเอาแบบนั้นนี่คือกล้วยหินสดนะครับกล้วยหินสดไอ้ส่งถึงชาวบ้านไอ้ส่งถึงมือท่านในกรุงเทพเนี่ยลังละหนึ่งร้อยนะครับมีหนึ่งหวี ท่านก็เอาไปบ่มให้สุกหลังจากนั้นท่านจะเอาไปเชื่อมท่านจะเอาไปต้มรับรองอร่อยอลังการสำหรับกล้วยหินถ้าใครสั่ง กล้วยที่ฉาบอันนี้ก็สั่งมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะคิดเรื่องของค่าส่งให้จะคุยกับชาวบ้านให้แต่ว่าสามซองสามซองหนึ่งร้อยการันตีว่ากล้วยฉาบอร่อยมีมาตรฐานอย จี เอ็ม พี จี ไอ เรียบร้อยครับอาจารย์เฉลิมชัยครับ
ก็ต้องต้องบอกโดยตรงนะครับคือระหว่างที่คุยกับคุณวิชาญไปเนี่ยก็ผมก็คลิกเข้าไปดูใน เขาใช้ชื่อว่าร้านกล้วยหินแปรรูปตานังตานะครับมีภาษาอังกฤษด้วยฮะชื่อว่า Crispy Banana Shop นะครับก็ ต้องที่ชื่นชมก็คือหนึ่งคือเขาทำแพคเกจจิ้งได้ดีดีเลยนะฮะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยต้องบอกว่าเออผมคือผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเดินห้าง แล้วก็ไม่ค่อยไปเดินตามร้านสะดวกซื้อทั้งหลายแต่ดูจากแพคเกจจิ้งแล้วเนี่ยผมมั่นใจเลยฮะว่าขายในห้างได้นะครับแล้วก็มี เขียนไว้เท่าที่ผมดูตอนนี้ครับมีแบบกล้วยหินกรอบเค็มนะฮะอันนี้ทำเป็นชิ้นบางๆฝานแล้วก็มีแบบเคลือบช็อกโกแลตก็มีนะฮะแล้วอีกอันนึงเป็นปาปริก้านะครับเป็นรสเผ็ดๆนะฮะเหมือนกับปาปริก้าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งต้องถือว่านี่เป็น เป็นเป็นสิ่งที่สามารถจะ diversify เขาเรียกแปรรูปให้ออกมาเพิ่มมูลค่าการตลาดได้ได้อย่างดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือผมมองว่าสินค้าเนี่ยเอ่อมันเป็นสินค้าที่รับประทานเอ่อเป็นโอเคเป็นของว่างได้นะครับหรือถ้ากินเอาอิ่มก็ก็ได้เหมือนกันนะครับกินแล้วก็รับประทานน้ำชาหรือว่าเอ่อกับกาแฟอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ก็น่าจะเข้ากันได้ดีแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นผลผลิตของชาวบ้านแล้วก็กล้วยกล้วยหินเนี่ยที่ผมเคยเข้าไปดูในพื้นที่เนี่ย ชาวบ้านบอกเขาไม่ได้ปลูกเป็นไร่ฮะคือมันขึ้นตามธรรมชาติผมเคยถามว่าเอ่อทำเป็นไร่ทำเป็นสวนไหมก็บอกไม่ คือให้มันขึ้นตามธรรมชาติแล้วไปไปเก็บตามธรรมชาติมาเลยครับผมครับ
ผมท่านผู้ฟังครับ ส่วนเรื่องส้มน่านส้มน่านเนี่ยตอนนี้ทยอยถึงนะครับอาจจะมีช้าบ้าง มีคุณอมรรัตน์คุณอมรรัตน์เนี่ยนะครับวันนี้ถึงเพิ่งถึงวันนี้อาจจะมีบางพื้นที่ที่คนส่งเนี่ย ส่งของเคอรี่นะครับ บางพื้นที่เนี่ยที่ถึงช้าเนี่ยเพราะว่าคนส่งอาจจะ ไปปีใหม่บ้าง หรือไม่เรามีจ่าหน้าซองเลขปิดไปตัวหนึ่งของคุณอมรรัตน์เนี่ยเราจ่าหน้าซองปิดอันนี้ปิดที่ผู้ส่งแต่ว่าสินค้าถึงแล้วนะครับเราช่วยตามกันจนถึงแล้วก็ คุณอมรรัตน์เนี่ยใจดีมากๆนะครับอยู่ในจุฬาด้วยมั้งครับคุณอมรรัตน์เนี่ยนะครับบอกว่าท่านเขียนมาบอกว่าผมบอกว่าขอโทษด้วยนะครับที่ช้าท่านบอกว่ามีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้เสมอไม่เป็นไรหรือที่พูดกันภาษาใต้ว่าไม่ปลือนะน้องนะครับนี่คนนี้น่าจะอยู่ในจุฬาน่ารักมากนะครับคุณอมรรัตน์นะครับ น่าจะทำงานอยู่แถวแถวจุฬา ถ้าใคร ถ้าใครอยากจะสั่งส้มน่านต่อไปผมยังไม่โดนด่าทีนะครับเรื่องคุณภาพส้มแสดงว่าผมยังขายต่อได้ผมยังขายต่อได้ยังไม่โดนใครต่อว่ายังไม่โดนใครตำหนินะครับถ้าใครอยากจะสั่งส้มน่านนะครับ ไลน์มาที่เบอร์ผมศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ยกเวลาท้ายรายการให้อาจารย์เฉลิมชัยครับผมขออนุญาตนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับผู้ชายครับก็อย่างที่เรียนนะครับ ส้มที่น่านนะครับส้มสีทองจากน่านหรือว่าที่เราคุยในวันนี้ก็คือกล้วยหิน จริงๆก็คืออยู่บันนังสตานะแต่ว่าก็พูดเป็นสั้นๆนะครับเป็นนางตานางตาเนี่ยนะครับก็สามารถสั่งจากคุณวิชาญได้โดยตรงนะฮะหรือว่าเข้าไปในไลน์กลุ่ม ทัวร์ทางไทยเนี่ยนะครับในนั้นเดี๋ยวยังไงคุณวิชาญจะเป็นผู้ดำเนินการนะครับคือถ้าถามมาที่ผมเนี่ยผมก็ต้องถามไปที่คุณวิชาญต่อนะครับเพราะผมอยู่ในกรุงเทพงั้นคุณวิชาญจะเป็นผู้ประสานงานในการคุยกับชาวบ้านโดยตรงแล้วก็ คุณก็สามารถจะได้ของจากชาวบ้านนะครับ ย้ำนิดนึงนะครับคืออันนี้ผมกำลังกำลังคิดจะสั่งตัวกล้วยหนังตาเนี่ยนะครับเป็นแพคเกจจิ้งเนี่ยเขาทำเป็นเขามีแบบสามห่อกับห้าห่อนะครับสามห่อกับห้าห่อก็ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณสามสิบบาทต่อต่อต่อเขาเรียกอะไรฮะต่อต่อต่อซองนะฮะต่อห่อเนี่ยนะครับ ก็ในนี้เขาเขียนไว้นะฮะอันนี้ผมดูในเว็บนะฮะเขาก็บอกว่าอืมอะไร ถ้าซื้อโอเคไม่ว่าจะซื้อสามห่อหรือห้าห่อเนี่ย เอ่อก็ถ้าสามห่อหนึ่งร้อยนะครับห้าห่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเขาบอกว่าค่าส่งเนี่ยเขารวมมาในนี้แล้วนะครับยังไงก็ตามลองประสานงานคุณวิชาญอีกทีหนึ่งทีนี้อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเอ่อวันที่สิบสาม มกราคมนะฮะผม ชวนคุณที่มีความสะดวกนะครับเราก็เราไปเลี้ยงอาหารกลางวันกับเด็กนักเรียนโรงเรียนตชดบ้านถ้ำหิน ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีด้วยกันนะครับผมเช่ารถตู้ไว้หนึ่งคันนะครับเอ่อ เราใช้วิธีเอ่อพูดง่ายคือหารเฉลี่ยคือไม่ได้จัดเป็นทัวร์นะฮะไม่ได้คิดค่าหัวใดทั้งสิ้นถ้าสนใจอย่างไรจะไปกับเรานะครับเอ่อตอนนี้เราไปทำอาหารเลี้ยงนะครับนักเรียนที่โรงเรียนตชดซึ่งมีจำนวนประมาณสองร้อยยี่สิบห้าคนเจ้าหน้าที่อีกประมาณสิบสองคนนะครับแล้วผมก็บอกกับทางเด็กนักเรียนบอกครูไปครับบอกว่าถ้าเขาอยู่กับปู่ย่าตายายคือส่วนใหญ่เด็กจะอยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่มากกว่าผมบอกก็ชวนมากินอาหารได้เราจะทำข้าวผัดกับทำก๋วยเตี๋ยวผัดเลี้ยงนะฮะร้อนๆเพื่อจะป้องกันปัญหาเรื่องอาหารเป็นพิษหรือว่าอาหาร คุณภาพไม่ดีนะครับแล้วเราก็ซื้อรองเท้านักเรียนแจกนักเรียนทุกคนนะฮะคนละคู่คนละคู่รวมทั้งถุงเท้าอีกคนละสามคู่แล้วก็มีอุปกรณ์การเรียนด้วยนะครับตอนนี้รองรองเท้าเนี่ยซื้อมาเรียบร้อยโดยให้ครูวัดขนาดเท้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่สิบสามเนี่ยเราไปแจกนักเรียนด้วยกันเลี้ยงขนมกันนะฮะเอ่อยังไงถ้าสะดวกสนใจก็ติดต่อมาได้ในไลน์กลุ่มทัวร์ทางไทยหรือว่าที่ไลน์ผมนะฮะไลน์ ไอ ดี ผมคือ N E N G N November E England N November G Good N E N G ห้าศูนย์สี่สามนะครับวันนี้สวัสดีครับ